ราชบุรี - โค้งสุดท้าย ศาลเจ้าแม่กร่าง พบนกเค้าแมว สาม ตัว ถูกหวยล้านเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดโค้งสุดท้าย ศาลเจ้าแม่กร่าง ลือลั่น พบนกเค้าแมว สาม ตัว ถูกหวยล้านเปอร์เซ็นต์ กำนันชี้เจ้าแม่ต้นกร่าง สุดขลังขออะไรได้สมหวังทุกประการ เพราะโดนมากลับตัวถึง สาม ครั้ง ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบริเวณข้างสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากท่อ หลังได้รับรายงานว่าชาวบ้านจากหลายพื้นที่เดินทางไปกราบไหว้ขอพรและขอเลขเด็ดที่ศาลเจ้าแม่กร่าง ตลอดทั้งวันเป็นจำนวนมาก โดยที่บริเวณศาลตั้งอยู่ใต้ต้นกร่างอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ขนาด เจ็ด คนโอบ สูงประมาณ ห้าสิบ เมตร ตั้งตระหง่านแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพื้นที่ศาล ดูน่าเกรงขาม ภายในศาลจะพบเครื่องเซ่นไหว้ ดอกไม้ ธูปเทียน และพวงมาลัย ในตัวศาลยังฟันปลาฉนาก ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาวุธคู่กาย เจ้าแม่กร่าง โดยชาวบ้านลือว่า เจ้าแม่กร่างมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารมากมาย เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวอำเภอปากท่อ ใครมาขออะไรก็สมหวัง แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังต้องมาขอพร หากเจอคดีที่ไม่สามารถคลี่คลายได้ ส่วนใกล้วันหวยออกชาวบ้านส่วนใหญ่จะเดินทางมาขอโชคลาภเลขเด็ด ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกเกือบทุกราย จนต้องเดินทางกลับมาแก้บนค่ะ นางระวีวรรณบุตรดีอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวบ้านในพื้นที่ได้บอกว่าปกติเธอไม่ชอบเสี่ยงโชค แต่เธอก็ได้โชคลาภจากเจ้าแม่กร่างมาถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกเธอเดินมาเที่ยวบริเวณศาล พอตกกลางคืนเธอฝันเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยยืนอยู่ต้นกร่าง ส่งตัวเลขให้เธอสามตัว จนเธอนำไปฝันไปเล่าให้เพื่อนฟัง และเขียนตัวเลขให้เพื่อนดู แต่พอตกกลางคืน เธอก็ฝันอีก โดยผู้หญิงคนเดิมก็ส่งตัวเลขให้อีกสามตัว เธอจึงนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค จนถูกเลขได้เงินมาหลายหมื่นบาท ส่วนครั้งที่สอง เธอเดินมากราบไหว้ขอเลขเด็ด แต่เผอิญมองขึ้นไปเห็นนกเค้าแมว หรือนกแสกสามตัวเกาะอยู่ในโพรงต้นกร่าง หลังศาลเธอจึงถ่ายเก็บไว้ดู เมื่อกลับบ้าน เธอมาขยายดูจนพบตัวเลขสามตัวบนลายไม้ บริเวณที่นกเค้าแมวเกาะอยู่ จึงได้นำตัวเลขไปเสี่ยงโชค ก็ถูกรางวัลใหญ่อีก เธอจึงนำของมาแก้บน และเล่าให้ชาวบ้านฟังจนทราบว่าใครก็ตามที่เจอนกเค้าแมวเกาะที่โพรงไม้บนต้นกร่างก็จะโชคดี ถ้าเจอเกาะอยู่สองตัวก็จะถูกเลขสองตัว ถ้าเจอเกาะอยู่สามตัวก็จะถูกเลขสามตัว ส่วนวันนี้เธอมาขอเลขเด็ดอีกครั้ง เพื่อหวังถูกรางวัลรับปีใหม่ โดยตัวเลขที่เธอได้จากการเขย่าเซียมซีก็คือเลข เจ็ดศูนย์สี่ ทางด้านนายทวีทรัพย์ เทพลิป กำนันตำบลปากท่อได้เปิดเผยว่า ประวัติของศาลเจ้าแม่กร่างแห่งนี้เป็นที่ล่ำลือกันมายาวนานของอำเภอปากท่อ ตั้งแต่รุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งต้นกร่างน่าจะมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี และเท่าที่จำได้ มีศาลไม้เก่าตั้งอยู่ หน้าต้นกร่างต้นนี้เป็นศาลแรก จนชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจบูรณะสร้างศาลใหม่ จนแข็งแรงสวยงามจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งที่ศาลจะมีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภเป็นจำนวนมากเกือบทุกวัน เพราะเจ้าแม่กร่างมีอิทธิฤทธิ์อภินิหารมากมาย โดยปาฏิหาริย์ที่คนเก่าแก่เล่าสืบต่อกันมา สมัยที่จะสร้างรางรถไฟจะต้องสร้างเป็นทางตรง ซึ่งจะต้องผ่านจุดต้นกร่างต้นนี้ จึงจะมีการย้ายต้นกร่างออกไป แต่พอตอนกลางคืนมีคนงานสร้างทางรถไฟ ฝันเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทย ยืนถือ ฟันปลาฉนากอยู่บนต้นกร่าง และพูดว่าห้ามตัดต้นกร่างต้นนี้เด็ดขาด ซึ่งคนงานจึงไปบอกคนคุมงานฟัง แต่เขาไม่เชื่อ ยังจะให้คนงานเข้าไปตัดต้นกร่างอีก เมื่อคนงานเข้าไปตัดต้นกร่าง ก็จะมีอันเป็นไปทุกราย แม้หักกิ่งไม้ก็จะต้องเจ็บป่วยทุกราย จนไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดต้นกร่างอีก ทำให้คนคุมงานสร้างรถไฟต้องเบี่ยงสร้างทางรถไฟหลบต้นกร่างไปค่ะ ส่วนตนนั้นนับถือและเคารพเป็นอย่างมาก เพราะเคยขอเรื่องหน้าที่การงานและเรื่องเงินทอง จนครั้งสุดท้ายขอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ก็ได้สมหวังทุกประการดังที่ขอไว้ โดยวิธีการขอจะต้องจุดธูปเก้าดอก และบอกกล่าวขอพรโชคลาภก็จะได้สมหวังทุกราย ส่วนการขอเลขเด็ดจากที่ทราบจากชาวบ้านจะมีทั้งการเขย่าเซียมซี ดูลายต้นไม้รวมถึงเจ้าแม่กร่างไปเข้าฝันบอกตัวเลข ที่ฮอตมากก็คือการดูนกเค้าแมว ถ้าใครพบนกเค้าแมว สาม ตัว ถูกรางวัลใหญ่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ กำนันตำบลปากท่อได้กล่าวไว้ค่ะ สำหรับบนต้นกร่างจะมีนกเค้าแมวหรือนกแสกจะหลบอยู่ในโพรงไม้สามตัว ซึ่งชาวบ้านพบเห็นมานาน นับสิบปี ส่วนใหญ่จะเห็นตอนกลางคืน ถ้าเวลากลางวันอยากเห็นต้องตะโกนเรียก ถ้าเรียกแล้วออกมาสามตัวก็จะถูกเลขสามตัว ออกมาสองตัวก็จะถูกเลขสองตัว แต่ถ้าออกมาตัวเดียวนั้นไม่ทราบว่าจะถูกเลขอะไร ซึ่งคนที่จะถูก จะนำธูปเทียนดอกไม้ ประทัดชุดไทยและนางรำ แล้วแต่คนที่บนไว้ ส่วนในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ชาวบ้านจะมีงานประจำปี จะมีการทำบุญบวงสรวงสักการะศาลเจ้าแม่กร่าง รวมทั้งมีการแสดงมหรสพต่างๆอีกมากมายค่ะ News24 สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน